กลิ่นที่เราจะทำให้น้องโดนัทกันเราจะมีสิ่งเหล่านี้นะคะในการทำ
ซึ่งมาตอนกลางวัน เยอะ
แล้วต่อไปนะคะเราก็ต้องมาคำนวณกัน วันนี้เชอรี่จะเลือกทำขวดดีไซน์พิเศษให้น้องนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นขวดขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มคำนวณก่อนนะคะว่าอย่างแรกเราจะใช้อะไรเท่าไหร่นะคะ เราต้องเรียงโน้ตมาก่อน คุณผู้ชมคะเราก็
ไม่รอแล้ว
จะมาให้น้องโดนัทคนสวยของเรานะคะ
อืม
ดมกลิ่นลุ้นนิดนึงนะว่าครั้งนี้
เนาะ
จะเอาใจ
สาว
สาวสวยเซเลบริตี้คนนี้ได้หรือเปล่า
แต่อันนี้ก็หอม วูบแรกอะวูบแรกยังไม่ได้หอมมาก
อืม อืมอืมอืม
ต้องดมไปเรื่อยๆ
อืมอืม
มันเหมือนแบบโอเคได้ความหอมมาก
อืม
ยิ่งดมยิ่งหอม
เนาะ มันแบบมันดูลึกๆมันดูลึกลับแต่ว่ามันมีความหวานมีมีเสน่ห์
ลึกลึกลึกลับ มีเสน่ห์ใช่ใช่
อืม
หอม
ลองฉีด
นะคะน้ำหอมของน้องโดนัทเซเลบริตี้คนสวยของเรานะคะก็เสร็จแล้ว
สวยมาก
เมื่อสาวลักชูมาเราก็ต้องหาขวดที่ลักชูให้น้องด้วยนะคะ ดูสิคะเหมาะมากคนสวยมาก
ค่ะ ชอบมากค่ะพี่เชอรี่ขอบคุณพี่เชอรี่มากๆเลยนะคะขวดนี้แบบ
ต้องดูดี ดูฉันสิ
หรูมากแล้วก็แบบแบบอ่ะโดไปดูเมื่อกี้ที่พี่เชอรี่บอกนะว่าเป็นขวดแบบดีไซน์เหมือนน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกด้วย
ดูไม่ไหวเลยพังมากเลย
ก็น้องคนสวยแพง <laughs> คนแพงๆมาเราก็ต้องจัดอะไรแพงๆ เราจะเล่นธรรมดาไม่ได้
สวยมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่เชอรี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องโด เอาจริงถือว่าถูกใจไหม
ถูกใจมากๆแล้วก็เมื่อกี้ตอนแรก มาเห็นน้ำน้ำของมันพี่เชอรี่ก็คือใส่
ใส่สี
ใส่สีไปด้วยคือสวยมากเลยค่ะแล้วก็เป็นสีที่พี่พี่เชอรี่ทำการบ้านมาก่อนว่าชอบสีอะไร
ใช่ได้ใช่ไหม
มันจะออกเป็นชมพูอมม่วง
ใช่นิดๆเนาะแล้วก็แบบ
นิดๆอ่อนๆสวยมาก
คือแบบ มีความมงเนาะตอนแรกขวดอีกแบบนึงเปลี่ยนหัวให้อีกหน่อยให้เป็นมงลงน้องเลย
งง
แล้วก็เทคนิคการใช้น้ำหอมขออนุญาตคือต้องบ่มน้ำหอมไว้ที่สักสามวัน เดี๋ยวค่อยใช้นะคะ
ค่ะ สวย